มาทำขนมอร่อยๆจากกล้วยหอมปลูกอินทรีย์ทานกันค่ะ กล้วยหอมเป็นผลไม้เมืองร้อน ปลูกได้ทั่วทุกภาคของไทย ที่ไร่ที่สวนจนถึงบ้านพักอาศัย กล้วยหอมต้นนี้ผลเขาแก่จัดแล้ว ด้วยน้ำหนักของเขามาก แม้เราจะเอาไม้ค้ำไว้ แต่พอเจอฝนตกลมแรงมาก ลำต้นเขาเลยหักลงมา เดี๋ยวเราจะตัดไปบ่มต่อกันในบ้านค่ะกล้วยหอม กลิ่นหอม หวานชื่นใจ มีประโยชน์มากมาย เป็นผลไม้ที่ให้พลังงานสูง ที่ร่างกายเราพร้อมเอาไปใช้ได้ทันที ช่วยทำให้ร่างกายเรารู้สึกกระปรี้กระเปร่า กล้วยหอม มีไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำได้ จึงช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดี แถมเขายังมีสารช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจด้วยนะคะกล้วยหอมที่เราตัดมาเมื่อ 2-3 วันก่อน ผลสุกแก่หวานแล้ว แต่เนื้อเขาก็ยังแข็ง เลยอยากจะชวนทุกคนไปทำขนมอร่อยๆทานกัน อย่างบานอฟฟี่พาย ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ไปทำขนมกันตามไร่สีสันมาเลยค่ะ บานอฟฟี่พายของไร่สีสัน เราจะทำ3ส่วน ก็คือส่วนฐาน ส่วนคาราเมลซอส แล้วก็ช็อกโกแลต แล้วก็ส่วนวิปครีม แล้วก็มีกล้วยหอมค่ะ มาเริ่มทำส่วนฐานกันก่อน ก็จะมีเนย 60 กรัม แครกเกอร์ 120 กรัม เดี๋ยวเราจะเอาเนยไปทำละลายก่อน โดยเอาไปตุ๋นที่เตา หรือจะเอาเข้าไมโครเวฟก็ได้ แล้วก็มาบดแครกเกอร์ เอาให้ละเอียดเลยนะคะ พอบดละเอียดแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาแครกเกอร์มาคลุกกับเนยละลาย
อันนี้ถุงเราก็เก็บไว้ใช้ต่อได้นะคะ ที่เทใส่ชามเพราะว่าเราสะดวกในการตัก
เทเนยละลายลงในแครกเกอร์ที่บดละเอียด คนคลุกแครกเกอร์กับเนยให้เข้ากัน
อันนี้ก็เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็ใส่แครกเกอร์ทำเป็นส่วนฐานของบานอฟฟี่พาย
ทีนี้เราก็จากไม้ที่เราบดนะคะ ก็จะมาช่วยให้เขาแน่นขึ้น อัดให้เขาแน่นนะคะ แน่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ
ทำส่วนฐานพายเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าตู้เย็นให้เขาเซตตัวประมาณ1ชั่วโมงค่ะ
อันนี้เราก็ทำฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ถ้วยนี้1ถ้วยนะคะ แล้วก็ถ้วยนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไอเดียที่สำหรับเราเอาไว้สำหรับขายนะคะ อันนี้เราทำฐานเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้อยู่5ถ้วย นี้ค่ะ
แล้วมาต่อทำคาราเมลซอสแล้วก็ช็อกโกแลตซอส ใส่น้ำตาลทรายลงในหม้อ ตามด้วยน้ำเปล่า แล้วก็เปิดไฟอ่อนๆนะคะ ปล่อยให้น้ำตาลละลายในความร้อน จนมีสี กลิ่น รส ความเข้มข้นเป็นคาราเมลตามที่เราต้องการ ทางไร่สีสันเราก็จะเอาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปิดแก๊สใส่วิปปิ้งครีม 110 กรัม พอดีลืมถ่ายภาพนะคะ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากัน ตามด้วยใส่เนยค่ะ แล้วก็ใส่เกลืออีก1/4ช้อนชา แล้วก็คนคนต่อ เนยยังไม่ต้องถึงละลายหมดดีนะคะ ก็เติมวานิลาอีกครึ่งช้อนชา คนต่ออีกค่ะ จนเนยเขาละลายเข้ากันได้ดี
อันนี้คาราเมลของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะเทถ่ายเขาใส่ถ้วยนี้ไว้นะคะ ปล่อยให้เขาเย็นถึงจะเอามาใช้ได้ค่ะ แล้วไปทำต่อในส่วนของซอสช็อกโกแลตกันค่ะ ก็จะเอานมข้นจืดแล้วก็ช็อกโกแลตใส่หม้อไปตุ๋นจนช็อกโกแลตละลายหมด
เอาของภาชนะที่มีในบ้านนะคะ เอามาใช้ค่ะ ค่อยๆตุ๋นไปนะคะ เข้าไมโครเวฟก็ได้ แต่พอดีทางไร่สีสันเราไม่มีไมโครเวฟนะคะ ก็เลยใช้วิธีการตุ๋นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักให้เขาเย็นนะคะ
มาทำต่อในส่วนของวิปครีม จะใช้วิปปิ้งครีม 400 กรัม ตัวโถกับหัวตีจะแช่ในตู้เย็นให้เย็นก่อน จะช่วยให้การตีวิปครีมขึ้นได้ง่าย ใช้ speed กลางนะคะ พอตีวิปขึ้นสักเล็กน้อย เราก็จะใส่ซอสคาราเมลที่ทำไว้สักประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะตักใส่ถุงบีบ เอาไว้ใช้ในบานอฟฟี่พาย อ้อ กล้วยหอม พระเอกของเราเอามาปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ได้เวลาที่เราจะมาประกอบร่างเป็นบานอฟฟี่พายนะคะ เอาถ้วยที่มีฐานแครกเกอร์ที่เราแช่ไว้ในตู้เย็นออกมา แล้วก็ใส่กล้วยหอมลงไปในถ้วย ตกแต่งตามศิลปะที่เราชอบใจเลยนะคะ ราดด้วยซอสช็อกโกแลต ตามด้วยคาราเมลซอส แล้วก็วิปครีม เติมกล้วยหอม ราดซอสช็อกโกแลต แล้วก็ตามด้วยคาราเมลซอส ทำแบบนี้เป็นชั้นเป็นชั้นไปหลายๆชั้นจนเต็มถ้วยนะคะ แล้วก็โรยด้วยผงโกโก้ที่ผสมด้วยผงกาแฟนิดหน่อย ตกแต่งด้วยใบมิ้นท์หรือใบสะระแหน่ เพื่อเพิ่มความสวยงาม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาทำถ้วยอื่นๆ ราดซอสช็อกโกแลต ราดคาราเมลซอส ครีม ตกแต่งเติมด้วยกล้วยหอม แล้วก็โรยด้วยผงโกโก้ผสมผงกาแฟเล็กน้อย ตกแต่งด้วยใบสะระแหน่เพิ่มความสวยงาม เป็นอันเรียบร้อย บานอฟฟี่พายอร่อยๆ ที่ทำได้ง่ายๆที่บ้าน จากกล้วยหอมที่เราปลูกเอง ลองทำกันดูนะคะไม่ยากเลย ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ